ฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนนะครับผมแล้วก็ส่วนลด ห้าหมื่น ทุกคันเลยนะครับบัคคนเดิมเลยอยู่ที่ พี เอส อ่างศิลาเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่รถไม่เดิมนะครับวันนี้มี Mazda สอง เข้าใหม่นะครับคันนี้นะครับเป็น Mazda สอง ปี สองพันสิบหก นะครับเครื่อง หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับผมหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะฟังก์ชันครบๆเลยนะครับผมราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับผมผ่อนเบาๆเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับคือเดิมๆเลยนะครับผมรถบ้านนะคันนี้เป็นรถบ้านนะครับผม เซ็นเซอร์หลังสองตัวนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งนะอ่ามีกล้องหลังให้ด้วยนะครับผมเป็นกุญแจแบบนี้เลยอ่าไม่ต้องเสียบนะครับเป็น push start นะครับอ่าผมกดปุ่มนี้เลย เป็นไงครับผม ต้องบอกนะครับผมรถคันนี้วิ่งแค่ปี สองพันสิบหก ก็จริงแต่วิ่งแค่ แปดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบเก้า เท่านั้นเองนะครับโอ้โหลูกเล่นเขาแบบว่าหรูหรานะครับเป็นแอร์ออโต้ด้วยระดับพัดลมก็ได้นะครับผมหรือจะปรับเป็นออโต้ก็ได้นะครับเป็นเกียร์ออโต้
คุณทำผมละลายละลายคุณทำผมกำลังจะตาย